ครับ เชฟโรเลตนะครับ Chevrolet Captiva ปี 2011 คันนี้วิ่งมา 80,000 กว่าโลแล้ว ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เลย น้ำมันเกียร์ค่อนข้างดำ เราเอา ตัว test มาเสียบหลอดดู แล้วก็ดึงน้ำมันเกียร์ออกมาดูค่อนข้างดำ นะครับ ดำขุ่น ตอนนี้เราจะทำการฟอกฝัดน้ำมันเกียร์ ฟอกฝัดน้ำมันเกียร์เราจะใช้ เครื่องตัวนี้ ในการฟอกฝัดน้ำมันเกียร์ก็เราจะดึงน้ำมันเกียร์จากในรถเนี่ยเข้ามาผ่านเครื่องฟอกตัวนี้ พอผ่านเครื่องฟอกตัวนี้ตอนที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นดำขุ่น แต่พอผ่านเครื่องฟอกตัวนี้ไปสักระยะหนึ่งจะกลายเป็นดำแดงใส แล้วพอดำแดงใสปุ๊บเนี่ย เราจะดันออกเลย ดันทิ้งแล้วใส่น้ำมันเกียร์ใหม่ 8 ลิตรเนี่ย ของอัลฟาเนี่ยตัว ATF เนี่ยเข้าไปนะครับ ทำการ เปลี่ยนถ่ายไปนะครับในจำนวน 8 ลิตรเลยนะครับ สนใจนะครับฟอกฝัดน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับได้ที่ร้าน Tanakit Autoservice ครับขอบคุณครับ